สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ map Build a Zoo นะครับได้อัปเดตใหญ่ครั้งใหม่ครับกับ Halloween Event อ่าและตรงนี้ก็จะมีสภาพภูมิอากาศใหม่นะครับก็คือสภาพอากาศของ Halloween ที่จะทำให้ map ทั้ง map เนี่ยเป็นธีมผีแบบนี้นะครับทุกคนตรงป้ายหน้าสวนของเราเนี่ยก็จะมี Halloween ด้วยนะครับอ่าและจะเกิดสภาพอากาศนี้นะครับเป็นเวลา ห้า นาทีก็คือจะสุ่มเกิดเรื่อยๆนะครับทุกคนทำให้ไข่ที่ออกมาจากสายพานเนี่ยติดกลายพันธุ์ตัวใหม่นะครับซึ่งเป็นกลายพันธุ์ที่มีชื่อว่าฮาโลวีนนะทุกคนอ่าและกลายพันธุ์ฮาโลวีนนะครับจะเป็นกลายพันธุ์ที่ทำให้สัตว์ของเราเนี่ยผลิตเงินได้สูงที่สุดในเวลานี้นะครับและนอกจากนั้นนะครับจะมีอัปเดตเพิ่มเติมมากมายเลยนะครับตามมาดูในคลิปนี้กันได้เลย เมื่อเกิดสภาพอากาศฮาโลวีนนะครับไข่ที่ติด buff ฮาโลวีนเนี่ยจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะทุกคนนี่จะเป็นหัวฟักทองแล้วก็เขียนว่าฮาโลวีนนะครับราคาค่อนข้างแพงเลยทีเดียวเดี๋ยวพี่จะซื้อไปหนึ่งฟองนะครับนี่เป็น buff ฮาโลวีนนะฮะแล้วเราจะไปดูอัตราการคูณเงินนะครับว่าเพิ่มได้เยอะเท่าไหร่โดยจะ test จากเจ้าตัวน้องกองนั่นเองครับทุกคนและปกตินะครับกองที่ติด buff จูหรือ buff หิมะเนี่ยจะทำเงินสูงสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น นะทุกคนนี่ก็ประมาณนี้นะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสนสามหมื่น นะครับแต่ว่าตัวที่ติดฮาโลวีนเนี่ยจะพุ่งขึ้นไปถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น เลยนะครับก็คือว่าสูงที่สุดในตอนนี้เลยทุกคนและนี่คือสภาพโดยรวมของ map นะครับที่เป็นธีมฮาโลวีนผีสิงแบบนี้นะอ่าแล้วก็จะมีอีเวนต์ใหม่ล่าสุดนะครับจะเป็นน้องคาปิบาร่าที่แต่งชุดในธีมฮาโลวีนนะครับแล้วก็มี quest ให้เราทำเช่นเคย ซึ่ง quest เนี่ยก็จะได้เป็นแต้ม candy มานะทุกคน และ quest ก็จะไม่ยากนะครับก็จะเป็น quest ที่ให้เราขายสัตว์เลี้ยง ฟักไข่ฮาโลวีนหรือว่าหรือว่าออนไลน์ใน map เป็นเวลา ยี่สิบ นาทีประมาณนี้นะครับและให้เรานำแต้มเหล่านี้นะครับไปซื้อของที่ Event Shop ตรงนี้ ก็จะมีไข่ใหม่เพิ่มขึ้นมาเป็นฮาโลวีนคาปี้นะทุกคนอ่ะก็จะเป็นไข่คาปิบาร่านะครับแล้วก็จะมีไข่ตัวใหม่ที่ตึงสุดๆกับไข่ Mystical เป็นฮาโลวีนเองนะทุกคน ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ candy นะครับและสิ่งที่ทุกคนเนี่ยน่าจะอยากได้มากๆเลยก็คือเจ้าโดมตัวใหม่ครับกับตัวโดมฮาโลวีนตรงนี้ก็ให้รีบเก็บ candy เนี่ยมาซื้อกันได้เลยนะครับและหน้าตาของโดมฮาโลวีนจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะทุกคนก็จะเป็นประมาณหมวกแม่มดแบบนี้นะครับถือว่าเป็นโดมที่ออกแบบมาสวยมากๆเลยนะฮะและนอกจากร้านค้าคาปิบาร่าแล้วเนี่ยจะมี candy event ตรงนี้ด้วยให้ทุกคนเนี่ยแตะตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าเลือกไปที่อีเวนต์ตรงข้างล่างสุดนี้นะโซนตรงนี้นะครับจะเป็นตัวอย่างของสัตว์ที่เข้ามาใหม่จากไข่ฮาโลวีนเองนั่นเองทุกคนนี่ครับก็จะมีมาทั้งหมดเจ็ดตัวด้วยกันนะครับและตัวที่หายากสุดก็คือระดับ prismatic นะครับเป็นตัวที่มีชื่อว่าเลเชนนะทุกคนอ่าตัวนี้ก็จะเป็นปีศาจแห่งป่าพงไพรอะไรประมาณนี้นะครับและจะมี quest ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถรับไข่ฟรีด้วยเป็นไข่ฮาโลวีนเองนะและตรงนี้นะครับจะรับได้สูงสุด หก ฟองต่อ หนึ่ง วัน เพียงแค่เราเนี่ยทำการเล่นใน map นี้เป็นเวลา สามสิบ นาทีนะครับเราก็รับไปเลย หนึ่ง ฟอง หรือว่าถ้าใครอยากจะฟักเร็วๆก็ซื้อได้เลยนะครับสามฟองอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า Robux และ สิบ ฟองอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า Robux นะทุกคน และนอกจากไข่อีเวนต์ฮาโลวีนต่างๆนะครับจะมีระบบใหม่ที่เพิ่มเข้ามาก็คือ ระบบที่สัตว์เลี้ยงเนี่ยจะเดินตามเราแบบนี้เลยทุกคน นี่อันนี้ถือว่าเป็นระบบที่น่ารักมากๆเลยนะครับเจ้าน้องกองก็เดินตามเรามาแบบนี้อ่าและขั้นตอนในการใช้เนี่ยให้ทุกคนเนี่ยเก็บสัตว์เข้ามาในกระเป๋าของเรานะครับเราก็ใช้ค้อนเนี่ยเก็บเข้ามาไปเลยแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็แตะไปที่ Inventory และตรงที่ตัวสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยจะมีคำว่า follow นะครับหรือว่าให้น้องเนี่ยเดินตาม ซึ่งสัตว์เลี้ยงที่ติดตั้งแล้วก็จะอยู่ทางด้านซ้ายของเราแบบนี้นะครับ ตัวไหนไม่ใส่แล้วก็เอาออกกด unfollow ไปเลย อันนี้เราก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปแบบนี้นะครับ นี่น้องก็จะเดินตามเรามาแล้วนี่ทุกคนน่ารักไหมครับอ่าตรงนี้ก็เพิ่มสูงสุดได้สองตัวนะครับ ซึ่งอีกฟองหนึ่งเนี่ยจะต้องจ่ายเป็นราคา Robux นั่นเองทุกคนอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเพิ่มได้ทั้งหมดกี่ตัวด้วยกันนะทุกคนอ่าและประโยชน์ของการติดตั้งสัตว์เลี้ยงก็คือจะทำให้เราเนี่ยเพิ่ม speed ในการฟักไข่เพิ่มขึ้นถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว อันนี้ก็เอาใจสายฟักไข่แบบสุดๆไปเลยนะครับทุกคน และท้ายคลิปนี้เราจะมาฟักไข่เจ้าตัวนี้กันที่เพิ่งเก็บมาได้ประมาณ สี่ ฟองเท่านั้นนะทุกคน เพราะว่าอีเวนต์เนี่ยเพิ่งอัปเดตสดๆร้อนๆเลย เป็นไข่ที่ฟองใหญ่มากๆเลยนะครับกับ Halloween Egg มาอ่าตอนนี้ไข่เราพร้อมฟักเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปดูฟองแรกกันดีกว่าทุกคน มา ฟองแรกจะเป็นตัวอะไรเอ่ย ปึ้ง ปึ้ง โอ้ ได้เจ้าแมงมุมมานะฮะ ไม่ติด buff ด้วยนะทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูฟองที่สองกันเลยครับ มา จะออกมาเป็นตัวอะไรเอ่ย อุ้ย นี่ไงครับ ได้น้องแมวแล้วเอ้ย น้องแมวโคตรน่ารักอะทุกคน ทำเงินวิละ หนึ่งหมื่นหกพัน นะฮะ ต่อไปฟองที่สามนะครับ มา ตัวใหญ่ๆมีไหม โอ้ ได้เจ้าค้างคาวนะครับ โอ้โห อันนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะค้างคาว และฟองสุดท้ายนะครับ มาดูกันว่าได้ตัวอะไร อันนี้ได้เป็นแมวอีกตัวหนึ่งนะครับ แมวสามหาง ทำเงินวิละ สี่พันเก้าร้อย นะทุกคน เดี๋ยวเราลองเอาน้องแมวเดินตามดีกว่า โอเค เดี๋ยวปลดเจ้าตัวนี้ออกก่อนนะฮะ นี่เป็นไงครับทุกคน น่ารักไหม เอ้ย โคตรน่ารักอะ่ะ อันนี้มันแมวในเรื่อง Alice in Wonderland หรือเปล่าทุกคน อ่าแล้วส่วนนี้พี่ไม่แน่ใจว่าเจ้าตัวไข่ฮาโลวีนเนี่ยจะมีไหลออกมาที่สายพานของเราหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องเฝ้าสายพานเพิ่มนะทุกคน สำหรับอัปเดตฮาโลวีนอีเวนต์ก็ประมาณเท่านี้นะครับทุกคน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย